เอ้ยเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ลง Free Fire ไปนะ ก็อืมก็กูก็แบบไม่ได้กดยิงปืนเลย กูเลยจะมาเล่นเกมง่ายๆ ที่ยากๆจากเกม Slam Dunk นะเออ นะรอเฮียอะไรล่ะก็กดไปเลยดิรออะไร โอ้โหเจอห้องไวดีนี่ แต่ไม่มีใครกดเนี่ยนะเขาว่าไงวะ เฮ้ย ยาว กดดิ กด เออ อย่างนั้นแหละไอ้หนู ซึ่งผมจะไม่เปิดเสียงเพลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขก็จะซวยขี้เอาได้ เดี๋ยวผมจะเล่นเซนเตอร์ให้นะ โอเค ยืนยันไปเลย เอาล่ะในที่สุดเราก็มาสนามสักทีนะ เออ โอเค เอาล่ะ นี่แหละคือศักดิ์ศรีของตำแหน่ง C นะ ก็คือกูต้องมาโดดต้นเกมเนี่ย อีเวนต์ของกูเท่านั้น จะปะเฮ้ย เฮ้ย ก็เหมือนว่าเน็ตจะช้าหน่อยๆนะครับ ก็ กูไม่รู้อะเดี๋ยวมาฮีโร่ไปเลย ฮึบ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 ได้เวลาฮีโร่ไง ทำไมกูเล่นเกมนี้ทีไรเน็ตมันไม่ค่อยดีเลยวะ ฮึบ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 โอ้โหแม่งตบไม่ได้แม่งตบยากวะ ไม่ได้ละ เอาเลยเพื่อน ส่งไปกูทำไมกูไปกูให้ตัวทำแต้มเออแต่ว่ามันยัง กูต้องตบได้สักครั้งแล้ววะ กูต้องตบได้สักครั้งแล้ววะฮึบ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 เฮ้ยเมื่อกี้มันกูโดดไม่ทันวะเฮ้ย บ้านะเมื่อกี้จังหวะเหมาะๆเลยนะ จะส่งได้ก็ส่งเพื่อนถ้าอยากส่งนะถ้าเกิดไม่ต้องส่งก็ไม่ต้องส่งเฮ้ยสามแต้มว่ะ อ้าวไม่ใช่วะอ้าว what the fuck เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นมี อื้อแม่งไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ยมันยากนะวะเฮ้ยเกมนี้ ไป โอเคโยนเฮ้ย เฮ้ยกูได้อยู่กูเหนียวอยู่กูเหนียวอยู่ ฮึบ เอ อ เมื่อกี้ไม่ได้นี่สวยชี่เลยนะ เฮ้ยมันโดนมันโดน ฮึบ ฮึบ อ่าเสร็จกูละมึงไป อ้าว what ฮึบ ทำไมทำทำมันเป็นไปไม่ได้ อยู่ดีมึงตบเลย What the fuck is that me ปึ๊บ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 โอ้โหอย่างเท่อย่างรอปึ๊บปึ๊บนี่ไงเวรมึงอย่าคิดว่ามึงจะสามารถกันการต้านทานของการดังกูได้ไอ้เหี้ย กูสถุนหนังหมาน่ะจะพึ่งกุม เฮ้ย ทุกเออ เฮ้ยมึงอย่าพึ่งนี้กูเล่นอยู่โอ้โห ไม่เอ้ย เอา <laughs> คุย โยนให้โดนดิเพื่อนเพื่อนโยนให้โดน อย่าอย่าไปส่งให้กูเฮ้ยเหมือนว่ากูจะ ฮึบเอา what ชิบหายแล้ว อือหือไอ้เหี้ยแม่งเอาแล้วไงสิบสี่ต่อสิบ ปึ๊บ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  เอาแล้วไงตานี้น่าจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้โหจังหวะสวยๆงี้ตันทางกูอย่างงี้เข้าหัวมาอย่างงี้ อือหือโอ้โหแม่งไม่ได้มานานฝีมือกูตกที่เหี้ยเลย เอาแล้วกูเริ่มเริ่มร้อนแล้วเกมอือหืออือหือร้อน มันร้อนลุ่งมันไหม้มันไหม้ไปเลย นี่ มึงตบให้โดนหน่อยก็ได้เพื่อน แม่งตะกี้อ๋อ คนผมร้อนมากเลยตอนนี้ เกมเกมเดียวที่ทำให้กูหัวร้อนได้เลยเนี่ย กูจี โอ้โหโอ้โหเหี้ยแม่งกูกูกูนับตัวเลขแล้วนับ เลยแล้วกูท้อไอ้สัตว์ ฮึบนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องช้าตอนนี้โอ้โห เอาละไม่เป็นไร ฮึบเครื่องเออ เออเข้าอยู่เว้ยนึกว่าไม่เข้าไม่เข้ากูเมื่อกี้กูเครียดมากเลย ไหนดูสิ อ่ะทำไมมันเดินแปลกๆเออวอตเอออายแล้วกูจะชนะมันยังไง เฮียเอ้ย เกมนี้มันมันมันกินมันมันกินมัน เน็ตเยอะจังวะ มันนี่ดูไว้สัตว์เนี่ยเขาทำกันอย่างนี้ไอ้เฮีย เฮ้ยสวยกูสิ้นเรื่องเฮีย โอ้โหเฮ้ยเทคโอเวอร์อย่างนี้เออเฮือ หมดแล้วตื้นๆแล้ว กูจะเอาให้ได้ใช่ไหมยี่สิบอีกลูกเดียวเท่านั้น แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะ น้อยตายพร้อมแล้วฉันรู้แต่ว่าน้อยตายมันไม่ได้สามแต้มนะ ฮึบแม่งโดดไปขึ้น เอาแล้วไงกู อ่า เออเข้าอยู่เว้ย เมื่อกี้กูคิดว่าไปเข้าอยู่เว้ยเนี่ย ปึ๊บไอ้เชี่ยนี่มึงเร็วโคตร เอาแล้วไง ไป ปึ๊บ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 ส่งได้ส่งเป็นไงกูบอกแล้วส่งได้ส่งฮึบฮึบโอ้โหเป็นไงมึง เฮ้ยเฮ้ยก็ได้อยู่ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยโอ้โหแม่งบังกูอย่างนี้ เฮ้ยตบได้แต่ไงตบได้ ปึ๊บ อ่า สัตว์ปกติแม่งเลยเฮียกูหมั่นไส้ละ เอาไม่ได้แดกกูสักคน อืม ยี่สี่ต่อยี่แปดปึ๊บแม่ ปึ๊บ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 โอ้โหมึงเก่งเหลือเกิน โมมันเข้าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งออกไปวิ่งออกไป เฮ้ยเฮ้ยเงงงง ง โอ้โหมึง โอ้ มึงก็โยนให้เข้าดิเฮ้ยโยน ยิงโอ้โหแต่แต่ก็ต้องยิงหกต่อยี่แปดไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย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  จังหวะนี้มาแล้วยี่สิบแปดต่อยี่สิบแปดแต่ว่ามันเหลืออีกแค่เออ แปดวิ ถ้ามันทำหนึ่งแต้มได้ก็เรียบร้อยเนี่ยมันไอตัวเชี่ยนี่ทำแต้มเร็วด้วยเฮ้ยเทคโออย่างนี้เฮ้ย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  เฮ้ยกูกูรอดอ้าว อ้าว เฮ้ยครั้งนี้ฉันจะต้องทำได้ดิโอแม่งเลยโดดไปสู้มัน แล้วเน็ตเฮ้ยมึงอย่าพึ่งเฮ้ย โอ้โหเชี่ยไม่ข้อความในไอจีพ่อกูจะไปลบไอจีทิ้งไอสัตว์ ฮึบ เออ เอาละผมกำลังจีเนี่ยอาจจะเงียบเงียบไปหน่อย โอ้โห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 โอ้ย เอาละ ในเวลาของฉันแล้วไง ยื้อเวลาสักหน่อยโยนไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บทำไมตัวกูไม่ทำไมตัวกูไม่โยนเฮ้ย เอ้าคุยแล้วอ้าวเอ้า what เอาแล้วเน็ตกู มาจากเฮือนโดนไปขึ้น โอเคกูว่าแพ้อยู่ดีว่ะ กระโดดไปสู้มันว่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคอีกอีกแต้มเดียวก็ตีเสมอได้แล้ว เฮ้เศร้าอ่ะ แม่ เฮ้ย เอ้ยมึงอย่าเพิ่งช้าตอนนี้ดิ เฮ้ยกูเครียดว่ะครับ อีเหี้ยกูกูกำลังต่อสู้กับเน็ตตัวเองเนี่ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังเครียด โอ้จีส อ่า แต้มเดียว ทำไม่ได้โอ้โหแม่งมึงวิ่งลงหาพ่อ ลงมา เสมออีกแล้วโอ้ว้าว good no oh my god เสมอพ่อเหมือยอดสองตาไอ้เหี้ยเอ้ย กูยิงจำไม่ได้ อึ๊บไอ้เหี้ยนี่ก็เร็วเหลือเกิน ไป ไปไปฮึบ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 ปั๊บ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 อืม สวยงามสามเต็ม ไป โอ้โห อ่า มันตึงจังวะ เอ๊ะกูจำได้นะว่ากูไม่ได้แรงสูงอะไรขนาดนั้นทำไมมันตึงแปลกวะ เออสี่ต่อสี่สิบ มาไหม มาไหม ไอ้นี่มันจะวืบแม่งไม่ถึงอีกแล้ว สี่ต่อสี่เอ็ด เอ๊ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรวะ เออสี่สาม เอาละตรงนี้แหละ เอาอย่าพึ่งโหมึงไป เน็ตกูเกลียดมึงไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าช้าแบบนี้ดิเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้า โอ้โหมึงแกล้งกูขนาดนี้ โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งพระเจ้ากูเกลียดมึงไอ้สัตว์โอ้ my god โอ้สงสัยพระเจ้าไม่อยากกูชนะไปไอ้สัตว์ ก็เลยได้ทำการตัดสายเน็ตกูแล้วเรียบร้อย โอ้ยเหี้ยกูเกลียดมึง อีโอโอ้ my god โอ้ข้าเกลียดท่านพระพระองค์ กูเกลียดมึงกูจะไม่บูชามึงตลอดไปพระเจ้าเหี้ย โอ้ ใครจะไปชนะวะไอ้สัตว์แม่งบีชนะปั๊บไปก็ตัดสายเน็ตกูงี้เลย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับกด